สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นคลังสมบัตินะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดง นะครับทองแดงรุ้งนะครับแจกศูนย์จอง นะครับ หายากนะครับ ว่าศูนย์จองมีไม่กี่ศูนย์เองนะครับ ฉะนั้นหายากกว่าผมว่าหายากกว่าเนื้ออื่นๆ นะครับองค์นี้หมายเลข หกสองเจ็ดนะครับมีต่อโค้ดโชคดี นะครับ รุ่นนี้มีปลอมแล้วนะครับ รุ่นนี้มีปลอมแล้วปลอมเยอะด้วย นะครับเพราะว่าคนเล่นหากัน แต่ร้านเนี่ย นะครับผมร้านผมเป็นศูนย์จองแล้วก็มี ลูกค้ามาฝากปล่อยบ้างอะไรบ้างก็เหลืออยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ใกล้จะหมดละ นะครับทั้งหมดก็คงปิดตำนาน นะครับเก็บไว้เป็นเพียงตำนานความทรงจำ ของวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดรุ่นนี้รุ่นนะครับอย่างนี้เป็นเหรียญแสกศูนย์สองนะกำมะหยี่จะแตกต่างกับ เนื้ออื่นหน่อยนะครับผม นะครับพร้อมกล่องเดิมๆนี้นะตั้งแต่ปีหกสองแล้ว สนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ